มีอยู่ค่ะ ดักร่มมีอันสองอัน เด็กก็มา เอามาไว้กลางร่มเนี่ย ได้ปะ ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งไง ตัวเดียว แล้วเก็บยางขึ้นไปหกเจ็ดหลัง เราช่วยมาก็เงียบ
เนี่ย ปลากลางหัว มันหวานอยู่นั่นนะ ปลาขนาดจะเก็บไปเจอนะ เป็นบ่อยากเอา บ่อยากเก็บ บ่อยากเอาแล้ววะ เวลา
เก็บขึ้นไปไว้ได้เถอะ ปลาบ่ติดก็ได้
เก็บแล้ว น้ำแห้งแล้วก็เก็บ ผมเอาไงนะ ดักนกต่อ
บ่ถึงเวลาเถอะ
มันมาขึ้นเถอะ เบ็ดมันไม่ยากหรอก กลับไปเอาก็ยังทันอยู่ ว้า ถ้ามันขึ้นเถอะ กลับไปเอามาทั้งสองลังอะ มาตียี่สกนะ
เฮ้ย เราเห็นไหม เห็นไหม เห็นมาไหมเนี่ย
เอาเลย ปล่อยเลยก็ได้
มาไม่เรียกกันเลยว่ะ เมื่อวานนี้มา แม่ตาสนนี่สวมรอยอะ ดีนะ บอมเหยื่อไปแล้วเมื่อวานเนี้ย โอ้ ลองไหมนะ อาศัยเนี่ยผู้กองก็ได้นะ ผู้กองมาแล้วเนี่ยเราดี
โอ้ ตะเพียน โอ้
เข้าเลยนะ
นึกว่าตะเพียน สองดวง ยังไงก็บ่หลุด
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยก่อนดีกว่ามั้ง ตัวใหญ่กว่านี้ก่อน
เฮ้ย ทำไมมันสีนี้วะ ปลานิล
สีบ่มีเลือดมียางวะ
มันสีมันออกสีชมพูเลย แห้งมัน มันอากาศดีนะ
มันนำอากาศอะ เป็นนำอากาศ
พอดีอ่ะ มื้อนี้เข้าไปเอาเอฟเฟกต์เนี่ย
โอ้ เร็วเด้อ ซ้าทีเด้อ ร้านเคยก็มาเอาพาวเวอร์ไปซ้ำ เอายกก็ไปเบิดเลยทั้งตู้ทั้งพาวเวอร์
<laughs>
ไปวะ ร้านเคยมาจากสุโขทัยเลย เลือกตั้งก่อนนะ
เออ
กระสุนเจ็บตัวเลยนะ เด็กตัวแล้ว
สี่แล้ว
ได้แล้วพี่ โอ้ แบ่งให้ไปปิ้งไงเด้อ
เนี่ยไปตัดสินใจพายไปแล้วป้าเน้นรถเลยเนี่ย
โอ้ยไทยเดียวกันก็ยืมกันเลยหรอกเว้ย
ว่าจะตีสักหน่อย
เว้ยบักเขียวเตรียมยังเอายืมปลาไปขายก่อนบุคอโลอะ
ที่ขานเอามาวางราวเดียวกับค่อยเนี่ย
เฮ้ย นี่หลังนี่ของนะ ทำอะไรให้มัน
มาเนี่ยตกฝั่งเนี้ย
ต้องดูแลกันได้มั่งดิเฮ้ยมาทำกันอย่างนี้ได้ไงวะ
ว่างั้นนะนี่ตรงไหนล่ะ
แล้วตีไปไหนได้เนี่ย เฮ้ย ทำทุเรศทุเรศว่ะ
ไปไม่ได้แล้ว
เจ็บสองหลังด้วย
ได้ตรงเนี้ยต้องหลังข้างค่อยตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเมื่อกี้หลัง
ปลาจะกินตีตรงหน้านี่ก็กินนี่
ปากดี เพื่อ เป็นหน้าที่ของตัว
<laughs> ตีไปใกล้ๆก็กิน
เฮ้ย ดูกันมั่งดิเฮ้ยเบ็ดยังไม่ได้แก่เลยนะ โอ้ยบัดดี้หาอะไรวะ
โยนลงน้ำพอดีมั้งมาก็วุ่นวายแหละมาแสดงโยนลงน้ำเดียว
โอ้ โอ้ อันนี้ก็จากกระไทยอย่าง ปลายังบุกินฮะ ไอ้คนปีกายนี่ไม่มานี่หว่า ว่าเลยตะลงมา การโดดเป๊ก โอ้กาตีกากับค่อยตี
โอ้ยที่ปุ้นทางนั้น
อู้
แม่ถ่ายแม่
หนักเลย หนักเลย
โอ้ร้องแรงแล้วเร็ว
โอ้โห โอ้ได้มีแต่ปลานิล
เดี๋ยวบิ๊กเดี๋ยวบิ๊กเดี๋ยวบิ๊กเร็วเร็วเร็ว5 ตัวโล
<laughs> โตบักไงเลย
ซูมเข้าใกล้ๆดิแม่ตามตัวโลนะ
มันโตละโลเลย ได้กี่โลแล้วนี่ <laughs> ไม่รู้ ไม่ถึงโล
เนี่ยเป็น10แล้ว
ฮะ
แล้วก็ทั้งมาเสียงมาเนี่ย
มันเลิกดีกระสัง มันยกท้ายยากอะ
เอาย่ำเข้าไปใส่เลย ก็ไปบอกเขายกขึ้นท้ายๆ กันเลยเนาะ
บ่ บ่ บัดกลับก่อน บัดกลับก่อน เดี๋ยวบัดตอนกลับก่อน
บังกล้องก่อนนะ แล้วมาถ่ายตอนวิธีการตีเบ็ดพร้อม
ถ่ายอยู่นี่นะเนี่ย รีบตี
ตัดต่อเอา
โอ้ ตะกร้อนี่ก็พอเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย
ซื้อให้ได้ไหมล่ะ
บ่ <laughs> ตกปลาได้ เอ้ย ตกปลาได้หลาย พอเปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ
คาดอยู่นี่ตั้งเป็น 10 ลูกก็ผู้ใดเอาบอกเอามาคืนให้เด้อ ให้เด้อ บ่มีใครสนใจอ่ะ บอกว่าของเฮา ของเฮาอยู่
อยู่ไหม
เฮ้ย ตีให้หน่อยดิ
ไม่อยู่
เจ็บ
ยัง
เจ็บ
ยัง
รู้กันมั้ง อะไรเป็นอะไร
มึงลงผ่าแล้วเนี่ย
โตๆ กันแล้วอย่าให้บอกกันบ่อยนะ มันน่าเบื่อรู้เปล่า
เนี่ยดีก็ไปตรงข้างไปดีคุณ
เอ้า ความกันอย่างนี้ปู่เอ้ย
นะ เดียวกันนะ เนี่ยเดียวกันนะ เนี่ยเดียวกันจะค้นกันอยู่ให้นะ กูมีไม่ได้หรอก กูว่าด่าตัวเองนะ
เฮ้ย มาดิ เอาเปล่า หัวเชื้อเราเมื่อวานเนี่ย
โอ้โห เชื้อเน่าดิ
ฮะ
โอ้ เชื้อเน่ามาทำอะไร
เอ้า เป็นที่อย่างดีนะเนี่ย ชาวเกาะนะเนี่ย
เอาแล้ว ตาจิต ได้กี่ตัวแล้ว
ได้ตัว นานๆ ทีตรงนี้มันขอบ ตีไม่ถูกร่องเก่า
โอ้ ดึงคันแทบตกน้ำ เอา ล้ม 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 ล้ม
โอ้ย ไว้อย่างนี้ไว้หรอก อย่างเงี้ยไว้อย่างนี้ไม่ได้เลย อย่างนี้บ่ได้หรอก ผมเฮ็ดท
วางไว้อย่างนี้บ่ได้แล้ว เปิดเบรกก็เบรกเถอะ ชวดเลย
อึ๊บ อึ๊บ
บักมองก็ไปใส่เบ็ดแข่งแล้วได้ไปสามตัวใหญ่เติบ มองเด้ มองปล่อยเพี้ยนเด้ มองนะ บักพม่านะ
บ้านเด้
ไปอยู่น้ำพุงนั่นเด้ ปล่อยเพี้ยน นี่ ติดใส่เลย ใส่สะพานนะ มันไปใส่เบ็ดแข่งเลย ย่างมาบอกมันไปเมื่อวานได้ไปสามตัว ปลานิลนะ เช้านี้ก็คัดเลยหลังนี่ แล้วมันวนเข้าไปเสาสะพานนะ
หาปูไปเกาะคอใหญ่ คอใหญ่
บ่ก็ถามมัน มึงเอาไส้เดือนมาใส่อยู่บ่ เอาเหยื่อจังหน่อยเนี่ย เหยื่อขนมปังเนี่ยทำเนี่ย โอ้ บ้าอีก มึงถามมึงเต้า มึงเอาไส้เดือนใส่หรือว่า โอ้ เหยื่อจังกันนี่
โอ้ย
ตังมาเหรอ
บ่ บ่ได้เอาตังมานำเนี่ย
โอ้ กระจอก
ไป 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 ไปซื้อ
โอ้
ไป
กระจอกแท้
เออ กระจอกจังซี่ล่ะดี <laughs> จังบ่ได้เสียเงินหลาย
โอ้
เป็นคนกระจอกดีกว่า
มา บัดดี้มา เราสองเดี่ยวก็ได้นะ เดี่ยวกันมา เฮ้ย ทำไมมีแต่คนจนวะ พวกกูเนี่ย โอ้ อันนี้เนี่ย เฮ้ย สนใจเลยอะ เอาอะไรดี
นี่ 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 อยากกินดีๆ มาศึกษาเหยื่อเพิ่นนี่
โอ้ย บ่สนใจดอก เหยื่อใดคันปลาเข้ามันก็แดกง่ายกันนะ
<laughs> เอาอะไรตี อาจจะ
ไปหาตกอยู่ไหนก็ไป ไป อยู่ไหนก็กินเนี่ยละ มาจำเป็น
เนี่ยพอดีไปตกอันพุ้นยังกินพอดี
ปลาเข้า
เนี่ย ได้แล้ว
ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาบ้า ปลาน้อย โอ้ ซีละทอดกรอบ
ปลาซิวกันเนี่ย
ซิวติ
เออ ปลาซิวหางแดงเนี่ย
บ่
ปลาบ้า ป้าก็คือหมานี่ด้วย นี่ปลาซิวหางแดง
เมน เมน
บักได้ว่าปลาบ้ามาเถียงกันเลยละ
ซิวแอลจี
ซิวเอา ปลาซิวหางแดงเนี่ย
ซิวหางแดง
ปลาซิวควาย
โอ้ ปลาซิว ปลาซิว แม่นแหละ
ปลาซิวควาย
ซิวเอา
เถียงเลยนะ ผู้ใดว่าปลาบ้ามา
เป็นปลาสร้อยนกเขา โอ้ ตัวนี้ดีจังเลย
เนี่ย ไซส์ทอดกรอบเลยนะ
ขึ้นมาถ้าตาแดงนะแม่นมัน อันนี้ไม่ใช่ นี่มันเป็นปลาสร้อย
ปลามือปลาน้อยเจีย ปลาซิวตัวเท่ากับมือ ตื่นเต้นกันจังเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ ตื่นเต้นแล้ว บ่เคยเห็นนะ
ห้าตัวมึงชูชี โอ้ แท้ๆ นี่แล้ว ทอดชูชี
ทอดกรอบแล้วก็ทำซูชิอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่ของดี หัวมันเอาออก มันเนี่ย มันเนี่ยเนาะ
เฮ้ย กระชังวางอยู่นั่นนะ เอากระดึงมากว่าหากระชังไม่เจอ
เอ้า
ไม่หยัง โอ้ โอ้ อีสานผู้กองกันนี่ปะเนี่ย
<laughs> กินดีอ่ะ เออ เออ
เอาแล้ว อีสานผู้กองไงลากเอาเถอะ ถ้าลองแกดึงเยอะจากสมองนึงเนี่ย เอาอย่างเงี้ย บุดเดียว บุดเดียวเนี่ย
เอาดึงอยู่
จับแล้วอีพอ
ดึงอยู่แบบนี้มีสิทธิ์เต็มถังเลยเนี่ย
แน่นอนแล้ว ต้องไปซื้อน้ำแข็งมาแช่เลย
เออ
เรียบร้อย ที่เหลือก็ค่าน้ำมันนะ เป็นบ่แน่นะ
บ่เปียงเงี้ยอีก
ว่าอายก่อนที่เมื่อวานเนี่ยถึงไหนนะ
เช้าเดียว ครึ่งวัน โอ้ ปลาอะไร ปลาอะไร
โอ้ เห็นอยู่แล้ว
<laughs>
โอ้ แค่นั้นตัก
ตักสิ
โอ้ย กระจอกจิบหายเลย โอ้ย เสียยี่ห้อเบิด
ปลานิลนี่ไม่ตักได้ทางได้อะ
โอ้ย
ถ้าเป็นปลาอื่นเราค่อยดึงขึ้นแล้ว ปลานิลนี่
ขนาดครึ่งโลไอ้นงยังไม่เคยตักเลยรู้ไหม
ใช่ เพราะยังไม่มีที่ตัก
โอ้ย เอากี่อันอยู่บ้านแขวนเต็มเลย
ใช่ เอาไปไว้เก็บไว้บ้านนู่นตกปลาน่ะ แล้วก็มายืมของหมู่ วันหลังปลากินเบ็ดเขาก็ทำเฉยไว้
วันนั้นก็ยังเอาของเขาไปอยู่เนาะ มีตั้งหลายแล้วอะ
โอ้ แม่นบ่
เอาของไผ โอ้ย บ่เคยเอาของไผ
เอาของเขาไปเบิ่งนะ
โอ้ อันนั้นนะ
เออ อันนั้นนะ
ย่อยสลายแล้ว เป็นอันอื่นแล้ว แปรสภาพแล้ว
บอกเอาไว้ให้ค่อยตักก่อน เอาไป
โอ๊ย โอ๊ย ทำอะไรนะ
ย่อยสลายแปรสภาพแล้ว
แปรสภาพเป็นหยัง
เอ้า เป็นราววางเบ็ดนี่นะ มีอยู่บ้านอีกอันนึงก็เดะ หมดละ ก็เอาหุบเข้ามาชนกันแบบร่มนะ พอให้เราก็ดึงออกพืดเลย
โอ้ เหมาะเลยสิ
โอ้โห
ไม่รู้จักกันแล้ว
แล้ว
จับไปแล้ว พวกพริกแกงนะ
พริกแกงนะ
โอ้ คิดดูฮะ ไอ้หม้อปั่นเหยื่อนะ ตอนนั้นเสียบปลั๊กแล้วใบนี้บินขึ้นหลังคาเลยนะ
คือยังผู้กองแดงว่านะ ไว้งอมๆนะมาแล้วก็มาทอดมันก็เละบ่ละ นิ่มเนี่ย
บ่มีแข้วดิ บ่มีแข้วซื้อแดกแค่ยัง
เขาก็ซื้อ ก็ดีแล้วล่ะ
ดึงปลาหรือดึง
บ่ได้
เปลี่ยนเนี่ย
ตักให้แกนะ จะสนตักบ่ละ
คือบ่มีความรู้สึกหยังเหรอ
โอ้ย อายเด้ผัว โอ้ย ยกตัวเฮ็ด โอ้ย ตาย
โอ้ ตะเพียน สวยงาม เกือบ 4 นิ้วคนนั้นน่ะ
โอ้ ค่อยบอกแม่นพอแฮงก็เด็กเมื่อวานเนี้ย
อันน่ะ
เอามาเปลี่ยนกันไหม
เอาวะ เอาวะ เอาวะ
ลงแล้วลงเลย
เนี่ยมีเหม็นนะตี
แฮ่ เนี่ยเหม็นๆนะ
คิดว่าเนี่ยเหม็น เนี่ยเหม็นสาบดิ
ตีลงไปปลานี่เลยบ่
โอ้ย ปลาบ่ำบ่ำบ่ำก็บ่ออก แค่ก็ได้บี้เอาก็
สามเถอะ เอา ตะกี้ได้ จังได๋เนาะ ดึงปลาใหญ่ติ ฮะ ฮะ
โอ้ ห่างเลย ฉลามเล่นนะวะ เดี๋ยวเขาเปลี่ยน
ขอเขาใหม่วะ
ปิดหญ้าเนินนั่นนะ
โอ้โห ยะ กิน กินยะ ว้าว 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 เนี่ย กอดกันนะเฮีย
เฮ้ย แล้วตีเบ็ดยังไง ไปตีละลานกันอย่างนั้นนะ โอ้ ตึงให้ ตึงให้ด้วย เหยื่อไม่รอดแล้ว ตึงให้หน่อย
อาทิตย์เดียวนวดเที่ยว แล้วก็คิดว่าเป็นผู้หญิงนะ เออ นั่นเพราะว่าเป็นผู้หญิง พออาทิตย์เดียวไปมันมีนวดครึ่งแล้วอะ เราเป็น
ให้เมียกับลูกกลับก่อน เนี่ย บักเขียว เขียวเสวย
ตอนนี้บักเขียว บักเขียว
ชื่อมันชื่ออย่างแล้วก็ลืมชื่อมันเลย ตั้งฉายามันลืมชื่อมันเลย
โอ้โห
เออ เห็นไหม
กินเนื้ออิ่มก่อน
ไปแล้วนะ
ว่าหั่นเนาะ ตกบ่อขี้ไก่เนาะ
บ่อขี้ไก่บ่แม่น
บ่เนาะ คนเตี้ยข้าวนะ
นั่นนะ บ่อขี้ไก่ ขี้ไก่มันไหลน้ำน้ำนู้น
ใจดีแล้ว กูมีคู่แข่งดีวะ
กลางคืนมันเป็นผู้หญิงว่ะ กลางวันมันเป็นผู้ชายว่ะ
เดี๋ยวนะ ออยมันขาดนี่ ปัว ปัว ขึ้นไหนพี่ บัว ปัว ปัว
ติด ติดไหม ไม่ได้ให้ผมเดินตามจังอะ
ไปไม่เอาที่ตักไปน้ำ
โอ้ รุ่นนี้บ่ต้องตัก เป็นทางลัด
โอ้ ใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวละ วันนี้กว่า
โอ้
ว่าไม่ใครอะ
มันกินจนไข่
กินจนไข่
มันจะปลาไปใส่เอาโยนผ้าดิ ปลา ร้านปักมือ
ยามงติอะ ยามง เออ ยา
โอ้ย มงอยู่นี่
เหรอ
ปกติเดียวเขาก็กิน ไม่ใช่ไม่กิน มันกิน แต่ว่ามันนานกินหน่อยนะ ถ้าปลาเข้าไวๆก็กินไว
ปลามันเข้าอยู่กินนะ
ปลาเข้า
โอ้ย ตะกิด ยกกระสังโซได้แล้วเว้ย
สามตัวแล้ว ต้องโชว์หรอก
โชว์ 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 <laughs> หลุดสาละ <laughs> โอ้ ตั้งห้าหกตัวแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พอได้ พอได้ ระวังนะ เออ นี่มันแหลมอยู่ อันนี้ก็กินอยู่เมื่อกี้นะ หายไปแล้ว อันนั้นปล่อยมันอยู่ดี
โอ้ ไปแล้ว นอนกันดีเหรอ
ทั้งวันนะ
ทั้งวันได้ไง เจ้าก็เบิ่งอาการไหม ก็จะลุกขึ้นไปเปลี่ยนแต่ละไม้เป็นชั่วโมง
รอบนึง
สามรถนะ ไปซะละ ก็มาดิ
กินหยัง กินเยี่ยวงัว ไอ้ขี้งัวดิ ขี้ควายดิ คืออะไรวะ
ไอ้มาให้มันรู้
ไม่รู้ รู้ฆ่ามันทิ้งเลยคนนั้น ได้ยินปะ ผูกเบ็ดก็หงายท้อง โว้ย
แดงมันว่างเมื่อล่ะ เออ 3 โมงครึ่งอะ เออ มันว่างไปหามันเรียนให้
ปลาเข้าจังเลยวะ บอกเขา
บอกกับบ่ได้ปลาเรือ บอกกับบ่ได้
นี่
บ่กินหรอก อันนี้บ่กินหรอก กินหน่อย
มันบอกอยู่ว่ามันบ่กินนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นโลอะ 70-80 ขึ้นไป สองตัว สามตัว โอ้ย กินได้โดน หมด มีเงินเท่าไหร่ก็ไปป้อนลิเกหมดเอง หมดยาก ยังไงก็
ดิ เอาดิ นั่น
นิดเดียวอะ
หลุดจ้อย เก็บแล้ววะนี่
เก็บแล้ว ความช่างเดียวเนี่ย พอสี่ล่างนู้นก็พอ